คุณป๋าคะอยากรู้ว่าทำไมคนเราสำเร็จในชีวิตไม่เหมือนกันคะ
อ๋อหนูอยากถามว่าคือเรียนเหมือนกันแต่ผลลัพธ์มันไม่เหมือนกันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ยังไม่ต้องพูดถึงความสำเร็จหรอกเอาอย่างนี้นะบางคนยังไม่ไปไหนมาไหนเลยอาจจะบอกเคล็ดลับข้อหนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้ รู้ไหมว่าคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
เขามีความกลัวในหัวลูกคือกลัวสามระดับเลยนะหนึ่งลงมือทำไม่กล้าทำเพราะอะไรเพราะไปทำเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงขี้เกียจไงเบื่อไม่อยากพัฒนาตัวเองกลัวระดับที่สองนะคือรู้ไหมกลัวอะไร กลัวที่จะพูดไม่กล้าพูดออกมาเพราะอะไรถ้าพูดออกมาแล้วมันต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองไงก็เลยไม่กล้า
อ่า
ระดับสามนะความกลัวคือคิดไม่กล้าแม้แต่กระทั่งจะคิดอะเพราะอะไรคิดก็ไม่ได้ลงทุนไม่ผิดกฎหมายด้วยไม่กล้าคิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาพแวดล้อมอะวันๆเสพสื่อเสพแต่สิ่งที่มันทำให้ตัวเองเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้ตัวเองเป็นไปไม่ได้มันก็เลยไม่กล้าคิดมันก็เลยส่งผลมาสู่การกระทำไงลูกอยากรู้วิธีแก้ไหม
อยากค่ะ
วันเนี้ย ไปเสพสื่อใหม่ไปเสพ สิ่งใหม่ๆที่มันจะทำให้เรากล้าไปฟังคนสำเร็จเขาบอกไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คนเขาทำได้ไปฟังเขาเยอะๆความกลัวจะลดลงเองแล้วเราจะเชื่อขึ้นเรื่อยๆว่าเราก็ทำได้นี่คือเคล็ดลับลูก